โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามินเอบำรุงสมองด้วยวิตามิน บี สิบสอง สูงอ้าวพี่ๆน้องๆลองดูเป็นยังไง
อร่อย
ที่ดีใน
ชัดแจ่ม และดีจริง
ดื่มเลยนะโสมพลัส
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรงสิบบาทต้องโสมพลัส
นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นำคณะแพทย์พยาบาลคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเพชรบูรณ์และอสมเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซิโนแวคเข็มแรกณห้องประชุมแสงตะวันโรงพยาบาลเพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายกฤษคงเมืองกล่าวว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทซิโนแวคจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย โดส ฉีดได้ เก้าร้อย คน โดยที่วันนี้เป็นวันแรกที่ได้ทดลองระบบ คือกระจายวัคซีนไปทั่วทั้งจังหวัด ในส่วนของโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ วันนี้ได้มีการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมายแรกที่จังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดไว้ โดยเริ่มฉีดพร้อมกันทุกอำเภอ ซึ่งวัคซีนจะทยอยมาเรื่อยๆ จังหวัดก็จะทยอยเริ่มให้พี่น้องประชาชนรับวัคซีนกันอย่างทั่วถึง ซึ่งแผนการฉีดภายในหนึ่งเดือนในอำเภอที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์จะฉีดให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าเช่นอำเภอเขาค้อ อำเภอหลุมเก่า อำเภอน้ำหนาว อำเภอศรีเทพ หลังจากนั้นจะทยอยฉีดให้กับประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ได้มากที่สุด สำหรับการฉีดในวันนี้พบว่าทางโรงพยาบาลเพชรบูรณ์มีความพร้อมมากที่จะให้บริการประชาชนและฝากประชาชน แม้จะได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ขอให้ยังคงมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุข นั่นคือรักษาระยะห่าง สวมแมส ล้างมือบ่อยๆ ด้านนายแพทย์ชัยวัฒน์ทองไหมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าจังหวัดเพชรบูรณ์จะดำเนินการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในกลุ่มด่านหน้าเป็นกลุ่มแรก คือบุคลากรทางการแพทย์ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด รวมทั้งอสมจากนั้นจะทำการฉีดในกลุ่มที่มีโรคเรื้อรังที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ติดโรคแล้วรุนแรง กลุ่มถัดไปจะเป็นกลุ่มที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี และกลุ่มสุดท้ายจะเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปโดยจะเน้นฉีดบุคคลทั่วไปในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่มีโอกาสพบปะกับนักท่องเที่ยว
เป้าหมายที่ทาง ทางจังหวัดกำหนดไว้ว่าจะเป็นผู้ฉีดรายแรกๆร่วมกับพี่น้องประชาชนในทุกอำเภอซึ่งทำการฉีดพร้อมกันในวันนี้นะครับ ในบรรดา หนึ่งพันแปดร้อย โดส เก้าร้อย คนเนี่ยก็คงจะทยอยฉีดไปจนครบ วัคซีนเราจะทยอยมาเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวก็จะเข้ามาเรื่อยๆก็จะเริ่มทยอยให้พี่น้องประชาชนได้รับวัคซีนกันโดยทั่วหน้า นะครับซึ่งมีแผนการฉีดเนี่ยภายในหนึ่งเดือนในอำเภอที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย เราจะต้องฉีดให้ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า นะครับเช่นอำเภอเขาค้อ อำเภอหล่มเก่า อำเภอน้ำหนาวอำเภอศรีเทพในส่วนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเรามีเป้าหมายหลังจากนั้นก็จะทยอยฉีดให้ประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งล้านคนเนี่ยนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับในเวลาในรอบเวลาที่ ที่เร็วที่สุดที่เราสามารถจัดการได้
ที่หอประชุมอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นายมนุนศักดิ์สังทองปลัดอาวุโสอำเภอหนองไผ่เป็นประธานเปิดการประชุมผังน้ำครั้งที่สองพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักโดยมีนายปรีชาสุขกล่ำที่ปรึกษาด้านบริหารจัดการทรัพยากรน้ำสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช คณะกรรมการลุ่มน้ำคณะกรรมการทรัพยากรน้ำจังหวัดผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งจังหวัดเลยกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่งจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์รวมถึงสื่อมวลชนและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมนายปรีชาสุขกล่ำที่ปรึกษาด้านบริหารจัดการทรัพยากรน้ำสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวว่าสทนช.ร่วมกับกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาจัดการประชุมผังน้ำครั้งที่สองโครงการจัดทำผังน้ำลุ่มน้ำสแกกรังป่าสักเจ้าพระยาท่าจีนเพื่อนำเสนอร่างผังน้ำให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบพร้อมรับความคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อนำไปปรับใช้โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมากลุ่มบริษัทที่ปรึกษาได้ดำเนินการศึกษาและทบทวนกายภาพของพื้นที่การใช้ประโยชน์ที่ดินในอดีตถึงปัจจุบันข้อกำหนดการใช้ประโยชน์ที่ดินตามผังเมืองการพัฒนาเมืองและพื้นที่เศรษฐกิจระบบโครงสร้างพื้นฐานการรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลจากแผนที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นแผนที่แสดงโครงข่ายระบบระบายน้ำในปัจจุบันทิศทางการไหลของน้ำวิเคราะห์สภาพและสาเหตุของการเกิดอุทกภัยและภัยแล้งแผนที่แสดงระบบป้องกันน้ำท่วมและการบรรเทาอุทกภัยการบริหารจัดการอุทกภัยมูลค่าความเสียหายและวิเคราะห์การแก้ปัญหาที่ผ่านมาแผนที่แสดงจุดประกาศภัยแล้งการบริหารจัดการภัยแล้งมูลค่าความเสียหายและวิเคราะห์การแก้ไขปัญหาที่ผ่านมาจากหน่วยงานต่างๆพร้อมทั้งมีการจัดทำแผนที่แสดงสิ่งปลูกสร้างและโครงสร้างพื้นฐานที่กีดขวางทางน้ำตลอดจนการรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้านเพื่อนำมากำหนดขอบเขตผังน้ำโดยใช้แบบจำลองคณิตศาสตร์ที่ปรึกษาด้านบริหารจัดการทรัพยากรน้ำสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวต่อว่าผลการวิเคราะห์และจัดทำร่างผังน้ำป่าสักสามารถกำหนดพื้นที่น้ำหลาก เก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน สามร้อยแปดสิบเก้า ไร่ และพื้นที่น้ำนอง สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปด ไร่ โดยพื้นที่เหล่านี้มีข้อเสนอแนะในการใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อไม่ให้กีดขวางทางน้ำ เบี่ยงเบนการไหลของน้ำ และผังน้ำจะเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด เมื่อมีการควบคุมการพัฒนาสิ่งปลูกสร้าง และการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ผังน้ำอย่างเหมาะสม เช่น เขตชลประทานน้ำนอง และเขตที่กำหนดไว้เป็นทางน้ำหลาก ควรเป็นพื้นที่อนุรักษ์ชนบท และเกษตรกรรม พื้นที่แก้มลิงกำหนดให้เป็นที่โล่ง ส่วนพื้นที่ชุ่มน้ำป่าชายเลนกำหนดให้เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ส่วนเขตที่กำหนดให้เป็นชุมชนและอุตสาหกรรมตามผังเมืองรวมจังหวัด ควรมีระบบป้องกันน้ำท่วม และการบรรเทาอุทกภัย ให้สอดคล้องกับความเสี่ยงในการเกิดน้ำท่วม โดยการจัดทำผังน้ำมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องจำนวน สามสิบ ฉบับเช่น พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พระราชบัญญัติการผังเมือง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชบัญญัติการชลประทานหลวง พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เทศบัญญัติและข้อบัญญัติท้องถิ่นเป็นต้น ซึ่งกฎหมายเหล่านี้จะทำให้การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่ผังน้ำเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้ทำการศึกษาโครงการผังน้ำประกอบด้วยสี่ลุ่มน้ำด้วยกัน คือเจ้าพระยาป่าสักสแกกังและท่าจีน วันนี้ก็ลงพื้นที่ของเฉพาะป่าสัก นะครับ มารับฟังความเห็นว่าทางที่ปรึกษาโดยทาง บริษัททีมและกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาได้ได้ทำการศึกษาเบื้องต้นมาแล้ว ได้แนวเขต ผังน้ำคร่าวๆแล้วก็ให้ประชาชนผู้มีได้สูญเสียทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้มาดูว่าตรวจสอบดูว่าผลการศึกษาเนี่ยตรงกับสภาพความเป็นจริงหรือไม่ นะครับ มีระยะความ ลึกหรือพื้นที่น้ำท่วมเป็นอย่างไร ทางที่ปรึกษาเองก็จะไปปรับนะครับผังน้ำให้เป็นไปเป็นไปตามสภาพที่แท้จริง ผังน้ำเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างนั้นนะครับเบื้องต้นก็คือเราจะสามารถที่จะบอกได้ว่าพื้นที่ใดเป็นพื้นที่ที่มี ความเสี่ยงภัยนะครับ ที่จะสามารถแจ้งเตือนให้กับผู้เกี่ยวข้องที่อยู่ในทาง ผังน้ำนั้นได้รับทราบเป็นการล่วงหน้านะครับ รวมทั้งการบริหารจัดการน้ำในฤดูน้ำหลากและฤดูน้ำแล้งด้วยนะครับ ผังน้ำนี่ก็สามารถเป็นเครื่องมือหนึ่งในการบริหารจัดการน้ำครับ
ที่ศาลาการประเรียนวัดหินแก้วหมู่ที่หนึ่งตำบลหินฮาวอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นายนิเวศหานสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานงานเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ในนามคณะกรรมการดำเนินกิจกรรมเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติกล่าวรายงานว่าด้วยวันที่ สอง เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจึงนับเป็นโอกาสอันดียิ่งที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านที่ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ในการนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในโอกาสสำคัญดังกล่าวพร้อมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแสดงออกถึงความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และธำรงไว้ให้มั่นคงสืบไปสำหรับการเทศมหาชาตินี้เป็นการร่ายยาวหรือการเล่าเรื่องมหาเวสสันดรชาดกว่าด้วยพระบุพจริยาของพระพุทธองค์ในอดีตชาติเมื่อเสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ทรงบำเพ็ญพระบารมีเป็นพระชาติสุดท้ายก่อนที่จะตรัสรู้และบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงสนพระทัยในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีมาโดยตลอดโดยเฉพาะประเพณีการเทศมหาชาติพระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาสดับพระธรรมเทศนาเทศมหาชาติณพุทธมณฑลเป็นจำนวนถึงสิบสามครั้งด้วยกัน
เจ้าดี คือดัง มา ในการเมื่อนั้นวัน สอบความโคนคนเมืองใน วางโคตานามาอัน โกทังดังนี้เป็นข้อ ดา เข้าเข้า ขอ เชิญแก้วผู้ยังฟังคำ เจ้า จง
ที่หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นางสาวทิติลักษณ์คำพารองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทหารประชาชนจิตอาสาจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการทำความสะอาดโดยรอบหอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยพร้อมออกหน่วยเคลื่อนที่ของส่วนราชการมาให้บริการประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพและเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่มีต่อปวงชนชาวไทยตลอดจนเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยให้ประชาชนหน่วยงานราชการทหารประชาชนจิตอาสามีความรักความสามัคคีรู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกันและเป็นการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ให้บ้านเมืองน่าอยู่สะอาดเกิดความสวยงามสร้างภูมิทัศน์ที่ดีแก่ที่สาธารณะปลุกจิตสำนึกและสร้างความตระหนักในเรื่องของการรักษาความสะอาดกับทุกภาคส่วน ที่หอประชุมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอศรีเทพกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพร่วมกับแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลวิเชียรบุรีออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่เพื่อสำรองเลือดไว้ใช้ในยามฉุกเฉินโดยมีข้าราชการตำรวจพ่อค้าประชาชนและนักเรียนร่วมบริจาคโลหิตมีผู้บริจาคโลหิตจำนวน ยี่สิบห้า รายได้จำนวนโลหิต แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซีทั้งนี้จากการที่ได้เกิดการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งมีผลกระทบต่อการบริจาคโลหิตของประชาชนทำให้ทางโรงพยาบาลต่างๆขาดแคลนโลหิตทางกิ่งกาชาดอำเภอศรีเทพจึงได้ร่วมกับทางโรงพยาบาลวิเชียรบุรีได้มีการประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการเชิญชวนประชาชนได้ร่วมกันในการบริจาคโลหิตเพื่อนำมาเป็นโลหิตสำรองในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยเนื่องจากปัจจุบันนี้มีผู้มาบริจาคโลหิตลดลงเป็นจำนวนมากซึ่งสวนทางกับผู้ป่วยที่มีความต้องการโลหิตเพิ่มมากขึ้นจึงได้มีการรับบริจาคตามสถานที่ต่างๆดังกล่าวสำหรับการบริจาคโลหิตคือการสละโลหิตส่วนเกินที่ร่างกายยังไม่จำเป็นต้องใช้เพื่อให้กับผู้ป่วยซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริจาคดังนั้นจึงขอเชิญชวนประชาชนมาร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อให้มีเลือดเพียงพอในการรักษาชีวิตของผู้ป่วยตลอดไป
Breeze Power ไฟว์ in วัน ขจัดคราบเร็วไม่ต้องแช่นาน
โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามินเอบำรุงสมองด้วยวิตามิน บี สิบสอง สูงอ้าวพี่ๆน้องๆลองแล้วเป็นยังไง
อร่อย
อืม
ชัดแจ่ม และดีจริง
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรงสิบบาท
ความฟินเต็มห้าเป็นไง ไปดูกัน หนึ่ง สวยปัง สอง เครื่องยนต์ปึก สาม เบรก ยู บี เอส เบรกปุ๊บ หยุดปั๊บ สี่ ประหยัดน้ำมัน เป๊ะ และพิเศษกว่าด้วย ห้า รับประกันนานกว่าถึง ห้า ปี นี่แหละความฟินเต็ม ห้า จาก Yamaha Finn
ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่กระบวนการแปรรูปขิงนะคะที่เป็นนวัตกรรมนะคะที่เราต่อยอดจากภูมิปัญญาเนี่ยนะคะก็คือเมื่อก่อนนะคะ จะ ถวายงานในเรื่องของเป็นวิทยากรเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรและแพทย์ทางเลือกนะคะจนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะคุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะแล้วช่วงที่ท่านให้ยาค่ะท่านทานไม่ได้เลยนะคะเราก็เลย เข้ามาดูในเรื่องของสมุนไพรว่ามันมีสมุนไพรตัวไหนบ้างที่มันช่วยในเรื่องของบำบัดนะคะ ช่วยในเรื่องของคนที่เป็นโรคมะเร็งแล้วทานข้าวไม่ได้นะคะเราก็เลยมาดูเรื่องขิงเพราะว่าหนึ่งพี่เห็นวัตถุดิบในชุมชนมันเยอะมากนะคะขิงเนี่ยเป็นเป็นวัตถุดิบในชุมชนที่พื้นที่อำเภอหล่มเก่าเขาค้อน้ำหนาวเนี่ยปลูกเยอะมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยนะคะเราก็เลยเอาข้อมูลทางวิชาการที่สามารถอ้างอิงได้เนี่ยนะคะว่าขิงช่วยในเรื่องของ ทำให้เกิดความอยากทานข้าวได้ทานแล้วท้องไม่อืดย่อยได้นะคะ ตัวแรกนะคะผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่เราทำก็คือขิงหยองเพื่อโรยข้าวนะคะสำหรับผู้ป่วยหรือผู้สูงอายุที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วต่อมานะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ หกเจ็ด ตัวนะคะที่เป็นขิงนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนมขบเคี้ยวเช่นคุกกี้นะคะในเรื่องของขิงลูกเต๋าจี๊ดจ๊าดที่สามารถเคี้ยวแล้วกลืนได้เลยทำให้ชุ่มคอนะคะแล้วก็ในเรื่องของอ่าที่ทานกับข้าวได้นะคะเป็นของฝากได้ขิงดองที่เป็นผักเคียงนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาปู่ย่าตายายที่ทำกันมาก็คือขิงผงนะคะที่ชงน้ำร้อนดื่มนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาดูว่าสถานการณ์นะคะบ้านเมืองเราตอนนี้มันไม่ค่อยดีนะคะและในสรรพคุณของขิงอะค่ะมันช่วยในเรื่องของการต้านอาการหวัดได้ดีนะคะมันก็เลยทำให้เราเนี่ยนำข้อมูลของขิงนะคะนำมา ทำเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราได้รับองค์ความรู้จากทางหน่วยงานที่เข้ามาให้องค์ความรู้เราอะค่ะทำเป็นตัวชาขิงออกมานะคะแช่น้ำร้อนดื่มได้เลย แล้วเติมน้ำร้อนได้ทั้งวันนะคะมันสามารถช่วยทำให้ชุ่มคอและต้านอาการหวัดได้ดีขึ้นนะคะอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดที่เราทำขึ้นมานะคะ กลุ่มแม่บ้านทฤษฎีใหม่ของเรานะคะได้รับเงินทุนหมุนเวียนสนับสนุนจากทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนบาทนะคะในวงเงิน หนึ่งแสนบาทเนี้ยนะคะ หนึ่งเราก็นำไปให้สมาชิกนะคะเดิมที่เขาปลูกขิงอยู่แล้วนะคะได้มีเงินทุนเพื่อเพิ่มนะคะในการสร้างวัตถุดิบนะคะแล้วก็สองนะคะเราก็มาให้กับกลุ่มกลางน้ำนะคะต้นน้ำเนี่ยก็คือปลูกและวัตถุดิบแล้วนะคะแล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการกลางน้ำก็คือผลิตนะคะในกลุ่มของเรานะคะซึ่งในวัตถุดิบที่เราใช้ในกลุ่มนะคะผลิตทั้งผลิตภัณฑ์เดิมแล้วก็มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็สามนะคะเราใช้เงินทุนตัวนี้ค่ะในการในเรื่องของการพัฒนาแพคเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์ให้ดูสวยงามและทันสมัยมากขึ้นนะคะซึ่งในกระบวนการนี้ค่ะกลุ่มแม่บ้านทฤษฎีใหม่ของเราเนี่ยได้ดำเนินการครบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำและสามารถเพิ่มรายได้และสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้จริงๆค่ะ
ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหล่มเก่าของเรานะคะ ได้เห็นถึงศักยภาพของกลุ่มแม่บ้านทฤษฎีใหม่จากการรวมตัวกันของสตรีในบ้านหนองใหญ่นะคะ มาร่วมทำกิจกรรมกัน เริ่มตั้งแต่การปลูกขิง แล้วก็มาร่วมกันในการ รวมตัวกันขายขิง ตลอดจนปัจจุบันมีการแปรรูปขิง การแปรรูปขิง กลุ่มแม่บ้านทฤษฎีใหม่มีการพัฒนาบรรจุภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง โดยได้มีการไปขึ้นทะเบียนกับ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหล่มเก่าเป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของอำเภอหล่มเก่าที่รู้จักกันก็อย่างเช่นขิงลูกเต๋าขิงหยองแล้วก็ขิงสไลด์นะคะในส่วนนี้
ช่องทางการตลาดนะคะเราก็จะมีทั้งขายทางออฟไลน์และออนไลน์นะคะออฟไลน์เราจะมีหน้าร้านประจำนะคะที่เพชรบูรณ์มีสองที่ด้วยกันคือที่ร้านกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์นะคะแล้วก็ที่เรือนจำแควน้อยนะคะแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าบางแห่งนะคะก็มีวางจำหน่ายแล้วนะคะส่วนเรื่องของออนไลน์นะคะก็จะมีในเรื่องของเพจ Facebook นะคะแล้วก็ ไลน์ค่ะ
นอกจากมะขามหวานแล้วขิงก็เป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่ขึ้นชื่อและเป็นที่รู้จักกันของชาวเพชรบูรณ์และก็จังหวัดข้างเคียงนะคะกลุ่มแม่บ้านทฤษฎีใหม่เป็นกลุ่มแม่บ้านที่มีการผลิตขิงและก็เป็น แหล่งผลิตใหญ่ของอำเภอหล่มเก่าของเรานะคะเพราะว่าอำเภอหล่มเก่านอกจากมะขามอย่างที่เล่ามาแล้วก็ยังมีขิงที่มีการแปรรูปเพื่อให้เข้ากับทุกเพศทุกวัยและกลุ่มแม่บ้านทฤษฎีใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับทุกท่านที่สนใจในกระบวนการแปรรูปขิงค่ะ
อร่อยง่ายได้สุขภาพ ต้องขิงแปรรูปนวลอนันต์เยี่ยม